วัดบ่
เมียนนี่ล่ะเราสิมาเช็ดกดให้พ่อปู่อยู่เสมอเนี่ย้
โอ
เราเป็นพระโล่งเด้
คนบุญที่สันนี่
คดบุญตัวนะ
โอ้เขาว่า
กับพี่แต่จังสี่ล่ะ
คนบุญนี่เฮ็ดได้สุดอย่างเฮ็ดได้สุแนวบ่เคยขี้เดียด
เมียน มีเล่านี่ล่ะมันเก็บขยะอยู่วัด
เออ
เราสิได้ผลของเราอยู่เด้
คืออยู่ดอก ได้อยู่ดอกบุญ
ใจเย็นๆเด้อปูคำสุดรอเด้อ
อัน
เสือนี่มันเสือผู้ใดคือไห้คือเป็นตะไลบังไฟหมานคือเสือตัวนี้
เสียพระราชทาน
โอ้
ขอบคุณขอบคุณขมิตรหมอแคนแฟนหมอลำขอบคุณขอบคุณไปยังคุณพ่อค้าคุณแม่ขายของเฮาค่ะเมื่อนี้ค่ะได้มาร่วมบุญร่วมทานค่ะนำคุณพี่เจี๊ยบค่ะต้นทองของเฮาค่ะซึ่งเพิ่นได้ทำค่ะกองบุญกองมหากุศลค่ะเพื่ออุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้แก่ผู้ล้มเสียหายให้แก่ผู้ตายเสียจากค่ะก่อนสิไปสู่ทั้งสิ่งทั้งเงาค่ะก่อนสิเข้าสู่ทั้งลองทั้งลำค่ะน้องแมมบัวสวรรค์วันโทขอระลึกนึกถึงคุณครูบาอาจารย์ค่ะผู้ประสิทธิ์ประสานวิชาให้น้องแมมบัวสวรรค์ใดแม่นโอลำขอไหวอ่อยอคู่ระลึกนึกถึงคุณครูบาอาจารย์สากลค่ะ โดนพ่อกันเทื่อนึงค่ะพี่น้อง กับอาจารย์นักดนตรีเมื่อนี้จักสิเป็นสาวาจักสิเป็นซีวีจังไดค่ะก็ฝากไว้นำคุณพ่อคุณแม่ค่ะเอื้อยอ้ายชายยิ่งบ้านขามของเฮาก็แล้วกันเด้อคุณพ่อคุณแม่เด้อ โอ ละนอ ขันเมื่อนี้ผู้ข้าลำในวัดอย่าให้ผู้ข้ามีกรรม โยศาลาลงธรรมอย่าให้ผู้ข้ามีบาป ปากผู้ข้าเว้าหยาบอย่าให้ผู้ข้ามีเวร แล้วเราว่าสาธุ สาธุสาธุ พุทธรัตนังธัมมรัตนังสังฆรัตนัง แล้วสีเอ้ยสี คุณบิดามี11คุณมารดามี22มาประคองบุตรตา แม่ขลาธรณีขันเจ้าที่เจ้าฐานพร้อมเจ้าบ้านเจ้าเมือง ลาจังว่าสาธุเด้อผู้ข้าลำมือนี่จงมาปลูกมาบาง จงมากังจงมา เลย ยามลำ ลอ โอ้ย ละน้อ นวลนวล บุญคุณของคุณพ่ออำนวยสินอินทวงศ์น้องแหม่มขอยกใส่เก่าขอเท่าใส่หัวค่ะ ฝากตอนพี่น้องผู้ใดมักลำก่อนประยุกต์กันลุกคุณโยลุกคุณฟอนใส่ไหวอ่อยย่อคู่น้ำกันเด้อไอ้ไส้เด้อ แม่นว่าเดี๋ยวนี้แม่นว่าเดี๋ยวนี้ขันสาธุเด้อสาธุเด้อข้าขอย่อมือน้อมคุณครูปยาวอย่างคุณอาจารย์ผู้เขียนแต่งแต้มแต่งแต้มก่อนให้โอลำไว้ทุกกำละเหนือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไว้ทุกกำละเหนือสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาแผงเล็ดซอยป้องบุญป้องอย่ามีแนวของแนวใดให้ลงนี่เด้อแม่นี่เด้อพอให้คนซาปงปงบ่ลำได้เลินเขาขลงบาดเบ้าขอให้มวนนอนโอตกบาดเบ้าขอให้มวนนอนโอตั้งคุณครูซอยไอ้ทางสีอย่ามีแนวให้ขลำไปเสียท่านี่เด้อแม่นี่เด้อพอระยะขายขี้หนักเสียท่าแก่ไปขอให้ได้ละไหลเหรียญปันลมคอให้ได้ละไหลเหรียญปันลมฟุ้งคนชมมังงอซอซอกัดการลำลองเสียงลำไก่มวนการลำลองเสียงลำไก่มวนให้ผู้บาได้สนลำได้ลื่นเขาคนได้เว้าเสียงสาเสียงลือคนได้เว้าละเสียงสาเสียงลือทั้งคุณโอสาไก่ดังกองอาจารย์คอยละอำนวยเป็นสื่ออาจารย์คอยละอำนวยเป็นสื่อให้คนเลอสถานพ่อปานฟ้าลวงบนลองบนพ่อปานฟ้า ลวงบน นี่ล่ะค่ะคุณพ่อคุณแม่ค่ะปันว่าการลองการลำสิข้ามคุณครูบาอาจารย์ไปบ่ได้ถ้าฉะนั้นแล้วน้องแหม่มบัวสวรรค์วันโทขอกราบขอไหว้ขอขอบพระคุณไปยังคุณพ่อเจ้าภาพข้าไปยังคุณแม่เจ้าภาพเมื่อนี้ข้าซึ่งได้สร้างนามกระทำบุญเสียสละเงินเสียสละทองเสียสละเวลาอันมีค่าจ้างหมอลองหมอลำพร้อมด้วยเหตุ บุญเฮ็ดทานก็สร้างกุฏิหลังนี้ก็เพื่อถวายแก่วัดวาอารามกับบ้านขามกับของเฮาก็ซึ่งเมื่อนี้พี่น้องคุณพ่อเจ้าภาพพี่น้องคุณแม่เจ้าภาพได้จัดการจัดงานขึ้นมาเพื่ออุทิศส่วนบุญส่วนกุศลไปให้แก่กับดวงวิญญาณของคุณครูดี จำป่าเมืองของเฮาก็ซึ่งได้ล้มเสียหายซึ่งได้ตายเสียจากไปสู่ปรโลกลวงหน้าเขาเอิ้นว่าไปไม่กลับหลับไม่ตื่นฝืนไม่มีนี่ไม่พ้นนั่นได้แก่ความตายดอกพี่น้องเอิ้นว่าความตายนี่แขนคอสุบาทยางเตือนเมื่อเศร้าเห็นหน้าจังว่ายังเด้อคุณพ่อเด้อคุณแม่เด้อฉะนั้นแล้วน้องแมมบัวสวรรค์วันโท พร้อมด้วยคุณพี่เจี๊ยบต้นทองของเฮาได้มาร่วมบุญร่วมทานในค่ำคืนเมื่อนี้ขอให้ญาติพี่น้องบ้านขามของเฮาจงมีแต่ความสุขความเจริญคิดเงินให้ได้เงินคิดทองขอให้ได้ทองขอให้เงินไหลกองขอให้ทองไหลมาให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงเบิดสุขผู้สุขคนเด้อพี่น้องเด้อ บานี้ขออนุญาตเกี่ยวผู้บ่าวหน้าหานนาเวทีสักหนึ่งก่อนสองก่อนสามก่อนก็แล้วกันค่ะ นี่ละสิเกี่ยวพันลงวัดนี่ละ ยังจิตยังใจพี่น้องบ้านเฮาเบิง ว่าสิมักทั้งสิ่งมักทั้งเงามักลำปีลำก่อนลำปีลำก่อนลำแคน เป็นมาได้ใจเป็นมาได้ใจกันมาเห็นไอ้ใจงามสู่เพิ่นมาเห็นไอ้ใจงามสู่เพิ่นตกกระเทินได้พอจะขอจ้องแต่ตาโอเธอจ้ากรุณาเมียงมองโอ้เธอจ้ากรุณาเมียงมองอยากขอจับขอจ้องเป็นแฟนพี่สักคนสนใจไอ้ใจงามคือว่าสนใจไอ้ใจงามคือว่าคันบ่ตีอีน้องคงได้ไฟฝันความรักนั้นบ่ได้เกี่ยงฐานะความรักนั้นบ่ได้เกี่ยงฐานะมันบ่มีพรมแดนแม่นจริงคือเว้าใจเฮามันนำกันเสียอย่างลักบ่มากวางเว้นละเป็นเพื่อนห้อมนอนคึดเบิ่งท่อนนี้ที่โลกคำคมคึดเบิ่งท่อนนี้ที่โลกคำคมจังได้ลงเป็นก่อนกล่าวลงคงว่า พี่น้องเอ๋ยเพิ่นมาการหลอกการล่ำสมัยทุกเมื่อนี้ย้อนไปอีก15 ปี 16 ปีขึ้นหลังผ่านมาอดีตข้าวก่อนข้าวหลังลำใส่แค้นดวงเดียวไตขี่กระบองลำจนสอดแจ้งกะว่ามอนพ่อใดตกตรงเมืองข้าวรุ่งลงเรื่องสมัยใหม่เฮ็ดตามยุคตามสมัยดอกคุณพ่อเฮ็ดตามยุคตามสมัยดอกคุณแม่คือจังเฮาเฮ็ดให้ใส่หน้าดอกคุณเจี๊ยบเอ๋ยตั้งแต่กี้ตั้งแต่ก่อนพ่อแม่ของเฮาเคยเอาคุ้ยตู้ขี่ตาเฮานี่ละไถหน้าเฮ็ดหน้ากินแม่นบานนี้มีนายทุนใหญ่สร้างความคิดสร้างกลไกขึ้นมาผลิตเป็นรถอีแตกมาไถให้ไถหน้า พี่ให้น้องจนพี่น้องลืมห้อยไถลืมห้อยควายเคยอย่างน้ำก้นเคยเอ็ดอยากเฮ็ดกินหันมานิยมเป็นรถอีแท็กสมัยทุกเมื่อนี้เฮ็ดหน้าก็คือกันเพิ่นว่าเฮ็ดหน้าสมัยตั้งแต่ก่อนนี่เคยดำให้ดำหน้าหอดเดือนสิเพ่งบ่แล้วก็ยังมีเนาะคุณพี่เจี๊ยบเนาะค่ะตกตรงมาสมือนี่เฮ็ดหน้าสมัยใหม่หน้าสมัยใหม่แนวใดตีพี่น้องหน้าวานหน้าโยนหน้าดำนี่บ่มีแล้วอ้ายเอ้ยนี่ละเพิ่นว่าเฮ็ดหน้าสมัยใหม่สมัยขี้ข้าน ห่วยฝนหามันนี่คือดีเลย เอ้า เคยยินบ่คำคงคือว่าเคยยินบ่คำคงคือว่าอยากเข้ามาใกล้ๆคันเจ้าแน่นอนหัวดอกซ้อนหอมอ่อนตอนเด็กหัวดอกซ้อนหอมอ่อนตอนเด็กเจ้าผู้ตาคำเลิกละพออีนางของน้องมองมาพี่คนดีสู่ไม่มองมาพี่คนดีสู่ไม่อย่าหลายใจมองอายละลองนี้จนควาน จนชวนเรามารักกันเถิด จนชวนเรามารักกันเถิดรักกันประเสริฐดีกว่าสังการ รักแท้ลายแน่เหมือนชานะรักแท้ลายแน่เหมือนฉันเบิ่งหอนไล่มือบ่ได้นี่ รักแท้ลายแน่เหมือนฉันอย่าหลอกหลอนกันละเท่านั้นก็พอรักจริงนี่ตอนน้องจะรอรักจริงนี่ตอนน้องจะรอให้พี่ไปขอตามประเพณีคุณพี่ผู้ใส่เสื้อดำ อันผู้นั่งอยู่เก้าอี้ใส่เสื้อดำใส่แว่นตาบ่ใส่แว่นตาทางคุณว่าจังไดเนาะ คุณพี่ผู้ใส่เสื้อดำฮักสาวหมอลำบ้างไหม คุณพี่ผู้ใส่เสื้อขาว นาน มีแววแล้วมีแววจะได้ผัวสี่แล้ว คุณพี่ผู้ใส่เสื้อขาวทำไมเงียบเหงาละนั่งเศร้าเสียใจ หรือว่าแฟนคุณทอดทิ้ง หรือว่าแฟนคุณทอดทิ้งพี่ถูกผู้หญิงเกาะลงอกลมใจอกลมก็เลยตนทาลมใจอกลมก็เลยตนทาลมลักมาสมนางต่อไอ้แฟนเจ้าห่างนี้ในเมื่อนี้มาเริ่มไม่ชีวิตในเมื่อนี้มาเริ่มไม่ชีวิตอย่าไปมอเมาคิดนางเลยเสยหน้ามาหาน้องสิปันใจให้อุ่นมาเอาน้องสิปัวใจให้อุ่นผู้หญิงมีมากล้นละคนไต่แผ่นดินยังบ่สิ้นดอกอุ่นคนดียังบ่สิ้นดอกอุ่นคนดีขอให้มีใจมักแน่จริงคือเบาเอากับน้องรองใจคือว่าเอากับน้องรองใจคือว่าสละค่ากะมันเงินนั่นบ่หลายว่าแต่อ้ายเมียนายหลายเรื่องว่าแต่อ้ายเมียหลายหลายเรื่องใจถึงคนงามสิบ่ตีทั้งน้องเองเขาร้องแทนใจคุณพี่เพ่งเขาร้องแทนใจคุณพี่สำหรับในเมื่อนี้อีหลีตลับเสมอ มาเด้อขันมาเด้อฮักน้องมาเด้อขัน มาเด้อเด้ออ้ายเห็นเป็นผู้ให้เจ้าสิบ่มาเลยคอยเอิญเจ้าก็แห่งมาเสยคอยเอิญเจ้าก็แห่งมาเสยบ่เหลียวแลมาเลยคือบอกเคยเห็นกันขี้เล่หมอลำอย่างฉันขี้เล่หมอลำอย่างฉันมันคนละชนะเจ้าบ่สนใจ น้องเอิญให้ยับมาไกลไกล น้องเอิญให้ยับมาไกลไกลเจ้าแห่งนี้ไกลหรือเจ้าย่านคอยเอาหรือเจ้าละย่านคอยกินตายหรือเจ้าละย่านคอยกินตายว่าโธ่เอ้ยผู้ชายมาเป็นให้แท้ดีเป็นหยังสมองค์แท้ดี เป็นหยังสมองค์แท้ดีหัวใจลนเลละสั้นบ่หรือนอหรือสั่งหมอลำสั้นบ่หรือสั่งหมอลำสั้นบ่ผู้ชายที่ก็ดีแต่ล่อให้ตายสั่งเอาให้ให้นี้ใกล้โหลดพี่สั่งเอาให้ให้นี้ใกล้โหลดพี่บ่น้ำนี้บัดแง้มละแนมแม่นเมืองดาวใจปวดเราเจ้ากะสร้างมันยาใจปวดเราเจ้ากะสร้างมันยาปรารถนานี้ไกลอย่าได้มีมาไกลคนใจน้อยไปเป็นแฟนแมงมีคนของน้อยไปเป็นแฟนแมงมีใจบ่ถึงจังสี่ใจบ่ถึงจังสี่ให้เขาต้มจังสมจังสมให้เขาต้มจังสม อันนี้คือลองจิตลองใจผู้เบาหน้าหานหน้าเวทีต้องจิตลองใจพ่อปู่แม่ย่าพ่อตู่แม่ตู่ของเฮากับว่าสิมักแนวใดเนาะแม่ย่าเนาะ แต่ว่าน้องแหม่มคิดว่า1,000% ล้านเปอร์เซ็นต์ อีแม่เสือไล่นางเขียวหมากหน้าเวทีนี่สีมากละละ สังเกตแม่ใหญ่เสือไล่ดอกเลยบอกคำไหนแล้วหัวคำนั้นเราว่างยอหยอดเด้อแม่เด้อ ใส่แพมเพิร์ดไปบ่ล่ะผู้เฒ่าแม่งหูหลวดพอดีอยู่ เอ้าแม่นมาได้ใจแม่นมาได้ใจขันเอาเจ้าเอาแนวได้ให้ว่าเอาเจ้าเอาแนวได้ให้ว่าคนนี้ได้ทุกทาขันสู้เสมอยันแต่เกิดปีเด้ออันมาคือไก่ให้เจ้าใหญ่ละมาโลดคุ้มขาให้เจ้าใหญ่ละมาโลดคุ้มขานำเข้ามาโลดเด้อคุณพี่ขันเก่งอยู่นี่เก่งแท้บ่เนาะอ้างแต่หมอกกอดอแนวเดียวพาเก่งติงเลงติงละเลงเตเลงติงฮึเลงติงละเลงเตเลงติงเสือแดงเอ้ยเสือดำเอ้ยมาเอวดีหามันแท้ เสือแดงเอ้ยเสือดำเอ้ยอันเจ้าเก่ง เจ้าเก่งให้ไปต่อกลับมาคันได้ลูกกลับมาขอสิว่าเจ้าเก่งเต็งเลงเต็งละเลงเตเลงเต็งฮึเลงเต็งละเลงเตเลงเต็งเต็งเลงเต็งละเลงเตเลงเต็งเต็งเลงเต็งละเลงเตเลงเต็งอันเจ้าเก่งให้ไปต่อกับลิงคันเจ้าเก่งให้ไปต่อกับลิงคันได้ลูกกับลิงขอสิว่าเจ้าเก่งเด้อใจบอกคุณพี่เจียว บอกไผบอกมาบอกไอ้เจ้าของเนี่ย เต็งเล่งเต็งละเล่งเตเล่งเต็งเต็งเล่งเต็งละเล่งเตเล่งเต็งเสือขาวเอ้ยเสือดำเอ้ยอันเจ้าเก่งเจ้าเก่งให้เจ้าเก่งมาตีเสือลายเสือลายอันเจ้าเก่งให้เจ้าเก่งมาตีเจ้าเก่งให้เจ้าเก่งมาตีขันเจ้ากล้าดมมีขอชีว่าเจ้าเก่งเต็งเล่งเต็งละเล่งเตเล่งเต็งฮึเล่งเต็งละ เลงเสเลงเสแข็งมาโลดแข็งมาโลดพี่แข็งมาโลดให้คือตาหมูกีขั้นแมนออนเอเลซิเตเข้าเสผา เอเลซิเตเข้าเสผาสีหน้านวลแกนส่วนไว้ก่อนเท่านั้นนา ขอบพระคุณสำหรับเสียงตบมือค่ะ
ปาดกันเจ้าเก่ง โอ้ยเสียงข่อยเว้าซื่อๆก็สิไปแล้ว
คือปะ คือปะ คือปะ
คือหยังครับ
เสือไล่มาคือละคือละเรา
คือละเนาะคือละเนาะคือละเนาะ เจ้าคิดบอกว่าเราสิบ่กล้าดมหมีเจ้า
จะคือบ่คือละ ไอ้ลองมองเสียแล้ว
มันสิมนเอาตี
ไอ้ขอสิได้ผัวมาอีกหาสันเมื่อ
ปาดเจ้าหลายแท้
นั่นเด้แม่ยานั่งเสียอยู่นั่นนั่งตบมอแต่แม่อยู่นั่น
โอ้ย
คุณแม่คะฝนตกลินอย่าไปกลัวนะแม่นะ
เป็นหยังครับ
ขนาดนี้ธกสเรายังไม่กลัวเลย
โอ้ย อันนั้นหนีเนาะ
เอาฝนมันบ่มีดอกเด้ล่ะ
โอ้แล้วไป
ธกสมันมีดอก
สวดให้กับน้องแม่บัวสวรรค์วันโทครับ ยกแหลกแหกที่มานนะครับหอบเส้นตักพักเสเพานะครับไปอ่อยอทั้งสิทธิ์ครับเป็นทางลำสักหน่อยหนึ่งนะครับผมมีแค้นเก่าแค้นฝรั่งพี่น้องนะครับเอาแค้นแบบสมัยใหม่นะครับแค้นประยุกต์นะครับตอนนี้กับคงสิพาพี่น้องมวลซืนกันนะครับช่วงหน้าจะคอยฟังลำเลียงต่อก่อนกับสังทองเงาะป่ารตนาเลือกครูนะครับฝากไปน้ำใจแล้วกันครับศิลปินสักกล่าวลำซิ่งสามมิติเป็นลำแพนขอบคุณแฟนๆสักหนึ่งก่อนลำครับ พร้อมหรือยังวัยรุ่นส่งเสียง ผู้ใดละกล้าไปยอดอยู่หนาห้านบันกงกอง
รุ่นนี้ละรุ่นใกล้สิได้เผาทาน
อ่อนซ่อนหลาย รัตนบุรีครับเมืองพ่อศรีนครเต่า พระเจ้าใหญ่วัดเหนือ งามเหลือพระโพธิ์สีท่า ใสสะอาดห้วยแก่เพลิดเพล้วผ้าไหม ขนมจีนถูกใจ บุญบั้งไฟตระการตา ปวงประชาน้ำใจงามครับ โอ้ยฝน โอ้ยน้อง เกิดเป็นคนตำต้อยโนตำต้อยโนเรื่องรัก ศิลปิน ใจทวินทางเสียง จังได้มาขอลำจาง อ้าง ลานขอวอนทาน สัทธาทานผู้ทรงเกียรติขอแรงใจจากทานไอ้ บ้านผู้สุคน และกระผมน้องตนน้องตน เป็นน้องไม้ ในวงการ แฟนผู้ยังสงสาร โปรดรับฟัง กระผมบาง โปรดรับฟัง กระผม บาง ฝากตอบเป็นลำพันครับขอบคุณแฟนๆเบิ่งปักเด้อญาติปักหลุดอยู่นะครับ ตรงกับทาง เอาสำนีเด้อฝน ฝากลมมา แฟนๆจ้า ผมขอบคุณ มาลัยพวงนั้นหอมกลุ่นท่านการุณ ยืนส่งให้ผม กลิ่นหอม ชื่นใจ ผมยังเก็บไว้ห้อยดม ความฝากจากทุกชมรม ที่มอบให้ผมไม่พอลืมพระคุณ อบอุ่นไอเหลือขนา ทั้งน้ำตา ด้วยความภูมิใจ รางวัลที่ผมนั้นได้คือความจริงใจ จากแฟนทุกคน ฝากเสียงกราบลงแทบตักมอบแด่แฟนที่รักทุกแห่งทุกหน ที่ให้ความเมตตา เชียร์ผมมา เป็นบุญมากล้น ยังรักคิดถึงทุกคนผม ทั้งต้นขอบพระคุณแฟน ขอบคุณพี่ชาย เบาสิง อายับหาหมองนั่งด้วยพี่น้องเด้อ ฉันคือไว้ที่ถือไม่บ่ปล่อยฉันจะไว้ที่ถือไม่บ่ปล่อยสิว่าเป็นน้ำห่วงว่าหลังหลวงผู้เชียร์ยามอ่อนเพลียกับความเป็นเงาอ๋อสน้อยไปหาละสุมมาเป็นเพื่อนเดือดหัวกุมมละสุมปัดผ่านเดือดหัวกุมมละสุมปัดผ่านเสียงหวานหวานหวยสีมาเว่าสุยามจุดตั้งน้ำไอ้ล้วนไปขอบังแทนมาได้ที่ส่งไปคอยช่วย ด้วยบุญนำพาลูกชาวนาหนุ่มบ้านดอน จากบ้านเหมือนนกไรคอนได้สัญจรสู่วงการ จากสุรินทร์บ้านเกิดนี้เตลิดแสนทรมานโชคดีที่แฟนสงสารได้อยู่วงการสมความตั้งใจแต่หลายปีอยู่วงการนี้เหมือนมีกำบังตอนที่เด่นจากดัง ที่เคยหวังคิดขับก่อนมาโชคยังดีที่แฟนมีเมตตาหากผมดังเขาผมไม่สัญญาจะไม่ลืมพระคุณ บรรเลงให้แอมดีใจใส่ซอง บรรเลงให้แอมดีใจใส่ซอง เป็นญาติพี่น้องอาดังบอกอยู่ ยังบ่ฮู้บ่ได้ไหน แล้วคนถือเป็นบุญของผมที่มาคอยสวย คันเหนือใต้ที่เคยไปหุมห้อง คันเหนือใต้ที่เคยไปหุมห้อง ผมยังนอนคือพอบ่ลืมได้ทอมิน ชีพบ่ดินดินบ่เคลื่อนมาบัง ตราบยังมีชีวิต สิบ่ลืมพระคุณอ้าย บ่ลืมพระคุณ ดินบ่กบหน้าครับลูกชายหล้า สิบ่ลืมพระคุณพ่อพระคุณแม่ครับ แผ่นดินเกิด ลูกหลานครับ ลูกหลานบ้านเฮา ให้แฟนเก่าซอยเชียร์ ขอบคุณเพื่อนสาวที่น่ารักด้วย ตามแรงเชียร์แรงใจกันครับ สามช่าลำเดินขอนแก่นครับ ขออนุญาต ขออนุญาตเบรกสักครู่ เดี๋ยวเคลียร์ก่อน เคลียร์ข้างบนก่อนสักครู่หนึ่งนะครับ ขอบคุณยาอ้ายเด้อนะครับ จากกรุงเทพฯ ขอเสียงไทกรุงเทพฯ นะครับ เห็นกันแต่นำเฟซได้แต่ละคนก็ได้นะครับ ขอบคุณเพื่อนสาวที่น่ารักด้วย จากปางกูมาฮอดยังเนาะ ปางกู โนนนารายณ์ ท่าตูม ชุมพล เดี๋ยวตามมานะครับ มาปิดวงนำกัน มาร่วมอนุโมทนานะครับ กับดวงวิญญาณของปู่เฮานะครับ มื้อวานเล่นอยู่บ้านหนองหมี ตำบลหนองหมี กับน้องแหม่มบัวสวรรค์วันโท อำเภอลาหิน อยู่ในวัด <laughs> วัดข่อยยังกะลำในเรื่องลามกเนี่ย อ่ะ จังใดกะ เดี๋ยวให้ทีมงานเฮานะครับ เคลียร์สักครู่หนึ่งนะครับ ความม่วนเฮาเต็มที่แน่นอนนะครับ <laughs> น้องหมีนะครับ เมื่อวานนะครับ เข้างานช้าให้เพิ่นนิดนึง เกือบแม่นบ่ได้เงินเจ้าภาพเพิ่น ใครอยู่ พาเพิ่นม่วนติละบาท เพิ่นก็เลยจ่ายเต็มอยู่นะครับ อ่ะ ฝากไว้นำแน่เด้อ ศิลปินเซาะกราว กับรูปแบบปีหน้าจะเป็นรูปแบบใหญ่กว่านี้อีกนะครับ เวทีสิขยายออกไปอีก เครื่องเสียงเราจะเปลี่ยนใหม่หมดทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นฉาก แสงสีเสียงนะครับ พร้อมด้วยทีมงานลำเรื่องต่อก่อนครับ เดินทางมาจากพุ้นละ อำเภอกระนวน จังหวัดขอนแก่น หากพี่น้องมีกำลังพอนะครับ ก็จะเป็นรูปแบบลำซิ่งสามมิตินะครับ ผมก็จะเล่นตลกไปนำ ลำเรื่องไปพร้อมนะครับ หากมีเงินนะครับ วาง 70,000 80,000 นี่นะครับ เต็มที่แน่นอน วันนี้นะครับ ประเมินราคามาทำการแสดงแล้วบ่ต่ำกว่า 50,000 แน่นอน แต่ว่าวันนี้ทุกคนมาช่วยด้วยใจจริงๆ ต้องขอบคุณอีกครั้งหนึ่งสำหรับทีมงานเครื่องเสียงด้วย บ่ว่าสิเป็นไฟประดับทีมงานน้องโอ๊ต ขอบคุณสำหรับไฟหล่อกระเทยนำแน่จากทีมงานบ้านหยังก็บ้านหนองเข่งเฮาบ่ ยาอายเฮานะครับ พร้อมด้วยทุกๆหม่องเลยนะครับ บ่ว่าสิเป็นแดนเซอร์ และที่สำคัญ ฝ่ายหงายไขว่น้องแหม่มบัวสวรรค์วันโทนะครับ มาซอยการซอยงานนำกันนะครับ เดี๋ยวเคลียร์อีกนิดนึง ใจเย็นๆ ใจเย็นๆ ผู้บ่าวนะครับ ไฟเพิ่นมาซอยมันสิคุ้มกันบ่จั่งใด
อย่าฟ้าวเร่งหลายอ้ายชาย เบิ่งทีมงานเขาซะก่อน เปียกม่อนยอดเบิดละ เปียกฮอดหำนักดนตรีพุ้นน่ะ จั่งใดก็ให้ลาวกั้งซะก่อนแน่เถาะ ใจเย็นๆ หมอลำว่าสิบ่เว้าแล้วเด้ เดี๋ยว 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 จับหมีฟาดหน้าเลยเนี่ย
ข่อยลืม ข่อยลืมผู้หนึ่ง อาจารย์โจอุบลสายัณห์ซาวด์ก็มาเด้อพี่น้อง ปรบมือดังๆ นะครับ นี่คือนะครับทีมงานอุบลสายัณห์ซาวด์จากพุ้นละ อุบลราชธานี จากอำนาจเจริญ อยู่ทางไหนเนาะอาจารย์โจ โอ้ นี่บ่นี่ มาแล้ว มาแล้ว นี่สุดยอดเลยนะครับ อุบลสายัณห์ซาวด์ เป็นหยังคือบ่เล่าข่อยแน่ หมอลำเจี๊ยบพะนะวะ หมอลำไห้ข่อยเกือบ 100 กว่าคนได้ดูนี่ โอ้ย มันเล่าบ่ได้พี่น้อง มันยากหลายนะครับ จบจากนี้แล้วก็สิไปเฮ็ดงานบ้านต่อ หอเทียนข่อยก็ทันแล้วอยู่ เดี๋ยวให้ทีมงานเคลียร์สักครู่หนึ่งนะครับ <laughs> เออ ซอบแล้วล่ะ เดี๋ยวกันไว้ กันไว้ กันไว้นะครับ เดี๋ยวมันสิบ่คุ้มนะครับ ขอบคุณสำหรับอีกท่านหนึ่งก็คือพี่นิตยาสารคาม มาฮอดแล้วพี่น้องสิถามหาบ่ได้ นิตยาสารคามไปแล้วนะครับ มาขึ้นตั้งแต่พุ้นละ ทุ่ม 2 ทุ่มพุ้นนะครับ แล้วก็จะมีกอฟฟี่ตี 10 แล้วก็น้องโบดำ ตอกตอกให้น้องแน่วะนี่ แฟนคลับน้องฝ้ายเด้ น้องฝ้ายลูกสาวข่อยฮู้ดีๆ เด้ เพิ่นว่าสิมาให้ข่อยไปฮับอยู่อุบล ผู้ใดสิไปเลี้ยว อุบลบ่ได้แม่น 10 กิโลเนาะ ไกลกะด้อ โอ้ จารย์โจจะไปรับเองบ่ แน่ แหม มีแผนเนาะเจ้าเนาะ เอามาไว้พี้เด้อ จักหน่วยเด้อ อุบลสายัณห์ซาวด์เนี่ย มาไว้รัตนะจักหน่วยแน่ อย่ามาเถาะล่ะ เดี๋ยวบุญมาซาวด์ข่อยสิบ่ได้ออก โอ้ย ว้าวไปตี มาเว้าไปตาเกือบฟาดแท้ สิว่าได้ลูกพี่ข่อย อันนี้คือทีมงานที่เดินทางนำผมมานะครับ จากเวทีเล็กๆ นะครับ เริ่มต้นมาซอยกันสรรสร้างพัฒนามาเรื่อยๆ นะครับ ถือว่าให้ความร่วมมือตลอด <laughs> อีหลีด 200 ไปสั่งนำยายสาเด้อ อย่าสั่งในข่อยเถาะ ซุมื้อบ่ได้เห็นเงินนำลาวดอก ข่อยเลี้ยงให้ลาวอยู่แล้ว แต่ลาวขายเอาเงินเนาะ เออ ไปสั่งนำลาวไว้นะครับ บ่ทันได้มาเอาไข่อยู่ได้ เถียงเอาก็มีวันมื้ออื่นนั่นล่ะ แล้วงานจังซี่ จังค่อยขายนะครับ ร้อย